สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ ลมหนาวมาแล้วนะครับ ยามเช้า วันที่เก้าตุลานะครับ ลมหนาวมาแล้วนะครับนี่ยี่สิบห้าองศาถือว่า ลมเย็นมานะครับผม ดูหมอนทองครับ หมอนทองสองปี ดูยอดเขาแตกนะครับ สวยงาม อากาศเย็นครับวันนี้ถือว่าเย็นมากนะครับ ยี่สิบห้าองศาเหมือนเปิดแอร์ นะครับ ต้นนี้ สองปีกว่าเหมือนกันนะครับแต่สภาพค่อนข้างโทรมมาทีแรก ทุเรียนซื้อมา เสริมรากนะครับ แบบสองขานะครับซื้อมาจากปราจีนบุรี คิดว่าจะโตเร็วนะครับซื้อมาสองต้น ตายไปแล้วหนึ่งต้น ตายไปตั้งแต่ ห้าหกเดือนที่หลังจากปลูกนะครับต้นนั้น ต้นนี้รอดมาได้แต่ก็ ไม่ตายไม่โตนะครับ ก็ได้ทำการตัดขาออกนะครับ ขา ขาที่เสริมมานะครับมันไม่โตด้วยนะครับแล้วเป็นตัวถ่วงนะครับ เป็นตัวถ่วง ก็เลยตัดทิ้งพอตัดทิ้งปุ๊บเริ่มงามแล้วครับ ดูว่าดูก็แตกยอดแล้วนะครับ จากโทรมๆนะครับ โทรมจนต้องปลูกคู่แข่งนะครับ นะฮะปลูกหมอนทองเป็นคู่แข่ง พอเริ่มปลูกหมอนทองปุ๊บเขาก็กระเตื้องขึ้นนะครับ อย่างมีชีวิตรอดครับ นี่ส้มส้มเขียวหวานนะครับ ส้มเขียวหวาน สายน้ำผึ้งนะครับ มีลูกนะครับผม เริ่มมีดอกอีกแล้วนะครับ นี่ก็สองปีเหมือนกันครับ เริ่มมีดอกมีดอกอีกแล้วนะครับ นี่ หนึ่งปีเสร็จเสร็จหนึ่งปีหนึ่งเดือนสองเดือนนี่แหละครับเพราะว่า ปลูกวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะครับต้นนี้ สวยงามนะครับ มีกะเพราบ้าน แล้วก็มีลองกองครับลองกองปลูกก่อนนะครับ ลองกองนี่สองปีแล้วครับต้นได้แค่นี้ครับ หลุมนี้ปลูกทุเรียนมา ต้นนี้คือต้นที่สามนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นหมอนทองเหมือนกันครับ ตายแล้วก็ตาย ก็เลยปลูกลองกองนะครับ ลองกองก็โตช้าอีก นะครับ ดูสองปีได้แค่นี้ครับลองกอง มาปลูกหมอนทองต้นที่สาม สวยงามครับผมกำลังไปได้ดีครับ นี่นะครับ ต้นนี้ถือว่าเป็นพระเอกเลยนะครับ ปลูกใกล้กอไผ่นะเอากอไผ่ออกนะครับ ปลูกใกล้กอไผ่ ปลูกวันที่ สิบสอง กรกฎาคมครับตัวนี้ ก่อนต้นเมื่อสักครู่นี้สองวันเองนะครับ ดูสวย สองเมตรกว่าเกือบสามเมตรแล้วครับดูยอดพุ่ง สุดยอดเลยครับ ยอดพุ่งสวยเลยครับ เราทำไมถึง ลมพัด สงสัยลมพัดมา เลื้อยเข้าหา ยอด โหพุ่งยาวมากครับ พุ่งยาวจากตรงนี้ สุดยอดเลย กี่ใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกใบนะครับ ครั้งละหกใบ สองสี่หก สวยงาม โอ้ยอากาศเย็นนะครับนี่ใส่เสื้อตัวบางๆ โอเคครับผม พาชมสวนยามเช้า คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ